โอเคครับเพื่อนๆครับผมจะใช้กรุ๊ปนะครับ ก็วันนี้กรุ๊ปจะมาแนะนำเรื่อง การปล่อยสัตว์เลี้ยงในบ่อนะครับ บ่อหนึ่งบ่อ ปล่อยอะไรได้บ้างนะฮะ เอาจากประสบการณ์ตรงเนาะที่กุ๊บเคยเลี้ยงมานะครับ บ่อหนึ่งนะฮะกุ๊บจะปล่อยปลาเก๋า นะครับ ปลาหลักๆคือปลาเก๋านั่นคือปลาเศรษฐกิจปลาหลักของเรานะครับ ใครจะปล่อยปลากระพง อันนี้หมดสิทธิ์เลย ไม่สามารถปล่อยอะไรได้เลยแม้กระทั่งปูดำนะฮะเพราะว่ากุ๊บเคยเลี้ยงปูนิ่มที่ฟาร์มปลาแมวนะครับเอ่อฟาร์มปลาแมวปูนิ่ม ที่คันนาที่ตราด กุ๊บเคยไปเลี้ยงกับปลาแมวเนี่ย และปูนิ่มมันอยู่ในกล่อง แล้วมันลอกคราบ ปลาเก๋าเอ้ยปลากระพงมันยังดูดในกล่องได้เลยนะฮะดูดปูนิ่มที่มัน อยู่ในกล่องเนี่ยเออ และเพื่อนก็ปล่อยปลากระพงแล้วก็ปล่อยปูดำ ปล่อยปูดำเป็นเป็นพันนะเหลือปูดำแค่สี่ห้าตัวตอนนี้จับจับหมด ดังนั้นปลากระพงเนี่ย ตามประสบการณ์ที่กุ๊บเคยเลี้ยงมากับตัวนะฮะ กุ๊บยังมองว่า ไม่สามารถเลี้ยงกับอะไรได้เลยแม้กระทั่งกุ้งปลาหมอเทศ มันก็กินหมดนะฮะแต่ว่า เอ่อ ปลาโกเอางี้ทำความเข้าใจก่อนปลาโกปลาขี้ตังปลากระทะ ปลาตะกับมันคือตัวตัวเดียวกันปลาเสือดาว ห้าชื่อนี้มันมันคือตัวตัวเดียวกันนะฮะ กุ๊บจะเรียกปลาโกเป็นหลักนะครับ ปลาโกปลาใบหนุนกุ๊บไม่เคยเลี้ยงกับปลากระพงนะฮะอันนี้ต้องยอมรับ ใครที่เลี้ยงปลากระพงอยู่ และเลี้ยงสัตว์อื่น ด้วยได้ และได้ผล คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องยอมรับตามตรงว่ากูไม่เคยเลี้ยงอย่างอื่นเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่ากูไม่เคยเลี้ยงอย่างอื่นดิ กูยังไม่เคยเห็น มีใครเลี้ยงปลากระพงกับปลาอื่นได้เลยนะฮะ แต่ว่าใครเลี้ยงได้คอมเมนต์ไว้นะครับอันนี้ต้องยอมรับตามตรง แต่หลักๆที่กูปล่อย ในหนึ่งบ่อนะครับ ไม่ว่าจะกี่ไร่ก็แล้วแต่ กูปล่อยปลาเก๋า บ่อบ่อหนึ่งจะปล่อยปลาเก๋าสมมุติว่าสมมุตินะปล่อยปลาเก๋าสามหมื่น สามหมื่นตัว กุ๊บจะปล่อยกุ้งกุลาดำ ลมแรง ตอนนี้กูกำลังถ่ายคลิปอ่าล่าปูไซโลอยู่นะครับก็เลยทำคลิปนี้เลยพอดีเอาน้ำเข้าบ่อนี้พอดี กูจะปล่อยกุ้งกุลาดำสองแสน สองแสนตัวนะแล้วก็ปล่อยกุ้งขาวอีกหนึ่งแสนรวมกุ้งเป็นสามแสนตัวนะครับ แล้วก็ในบ่อนี้ นะที่กำลังเอาน้ำเข้าอยู่ กุ๊บตัก โอ้ยลมแรง กุ๊บตักปลาปิ่นแก้วนะครับ ปลาปิ่นแก้วที่คล้ายกับปลาดุก นะฮะปลาดุกทะเล search ใน Google ได้เลยปลาปิ่นแก้วคืออะไร มันมามันมาลอยอยู่ตรงเรือกุ๊บแล้วกุ๊บก็เอาสวิงช้อนไปใส่ในบ่อนี้ ประมาณห้าสิบกว่าตัวแล้วตอนเนี้ย เออ ปลามันไม่ได้มีมูลค่าอะไรหรอก แต่ว่าเราไปใส่ในบ่อ เราก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรถูกปะ วันหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอีกสิบวันข้างหน้า ไอ้ปลานี้มันจะบูมขึ้นมา อีกสิบวันข้างหน้า ปูตัวนี้มันจะเป็นไวรัลขึ้นมา ถูกปะ เราก็เลี้ยงไว้ไม่ได้เสียหาย อย่างน้อยมันก็แค่กินเหยื่อเราเพิ่มนิดหน่อย ไม่ได้เยอะหรอก นะฮะ ก็สามอย่างแล้วเนาะ ปลาเก๋า กุ้ง กุลาดำอ่ะ กุ้งขาว ปลาปิ่นแก้ว และกุ๊บใส่ปลาโกนะ บอกเลยนะปลาโกคืออะไร กุ๊บใส่ปลาโกไปแล้ว สองร้อยตัวนะฮะ แล้วก็ปลาใบหนุนจะไปเอาเย็นนี้นะครับ เจ็ดแล้วนะ ปลาเก๋า กุ้งสองชนิด ปลาปิ่นแก้ว ไอโก้ ปลาใบหนุน หกแล้วนะ หกแล้วนะ หกแล้ว เจ็ดคือปูดำนะฮะ ปูดำ ปูดำในบ่อ บ่อหนึ่งเนี่ย อย่างยกตัวอย่าง เอาบ่อนี้ มันใส่ได้ประมาณสัก สองพัน ตัว ประมาณนั้นน่ะ คือเต็มที่แล้วนะ สองพัน นี่คือเต็มที่แล้วนะ แต่คุณจะใส่ สี่พัน เพราะอย่าลืมว่ามันไม่ได้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราตีแบบขาดทุนเลยคือตายครึ่งหนึ่ง มันก็เหลือ สองพัน ถูกป่ะ ปลาเก๋าก็เช่นการปล่อย สามหมื่น ไม่ได้ติด สามหมื่น ตัวนะ ติด สามหมื่น ตัวแม่งรวยมหาศาลไปแล้ว แล้วก็ตีแบบโง่ๆเลย ตายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดมันติดมากกว่านั้นเราก็ถือว่ากำไรถูกป่ะ เจ็ดอย่างแล้ว อย่างที่แปด อันเนี้ย เป็นปลาที่ลงทุนครั้งเดียวในชีวิต แค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่ว่าขายได้ตลอดชีวิต จน จนเราตายจนมีลูกหลาน ลูกหลานตาย เราก็ยังมีปลาชนิดนี้อยู่ก็คือปลาหมอเทศ เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้ให้ ให้เพื่อนๆนะ อันที่แปด อันที่แปดคือปลาหมอเทศนะฮะ ปลาหมอเทศ บ่อ บ่อหนึ่ง เราปล่อยแค่สิบคู่พอ จริง ปล่อยสิบคู่ ประมาณสามเดือน อ่ะ ตีเลทประมาณสามเดือน เพราะจริงๆมันสองเดือนมันก็ไข่แล้ว ประมาณสามเดือน ไอ้สิบคู่เนี้ย แม่งจะเป็นหมื่นตัว อ่ะ ตีขั้นต่ำเลยหมื่นตัวพอ ไม่ต้องสองสามหมื่นอ่ะ ยังไงก็ได้ ถ้าคุณขุนเหยื่อปลาเก๋าตลอด ปลาหมอเทศจะอยู่ แต่ถ้าเกิดวันใดคุณไม่ได้ขุนเหยื่อปลาเก๋า ประมาณสักสี่ห้าวัน ไอ้เก๋าไม่ได้คุบหมอเทศหมดละ เออ ไอ้เก๋ากินกุ้ง พูดตรงๆว่าไอ้เก๋ากินกุ้ง ไอ้เก๋ากินปลาหมอเทศ ก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้ขุนอาหาร หรืออาหารไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ้ยไหนมึงบอกว่ามึงเลี้ยงกุ้งกับไอ้เก๋าได้ เลี้ยงปลาหมอเทศกับไอ้เก๋าได้ ใช่เลี้ยงได้แต่คุณต้องอาหารถึงนะครับ อย่างคลิปอ่าคว่ำบ่อบ่อที่สอง ก็คือบ่อนี้ ที่ออกที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็มีทั้งไอ้เก๋า มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู มีทั้งอ่า ปลาหมอเทศ ไอ้โก้ปลาดุก ไม่เคยมีปัญหาเรื่องบ่อแน่นนะครับ เพราะว่าบ่อกุบลึกนะครับ ปลาเก๋าเป็นปลาเป็นปลา อ่า หน้าดินอ่า ปลาดุกก็เป็นปลาหน้าดิน แต่มันไม่ได้มาเยอะแยะแย่งกับปลาเก๋าอะไรอย่างงี้อ่าอีกอย่างหนึ่งปลากระบอก เดี๋ยวกูจะมาเฉลี่ยให้ว่าแต่ละชนิดแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ ดีไหม เนาะ อ่าอย่างตัวแรกปลาเก๋า ปลาเก๋า กุ๊บปล่อยเป็นปลาใบมะขามนะครับ ปลาใบมะขามก็คือปลาแบบ ตัวเล็กๆเลยอ่ะเล็กแบบเล็กมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาปล่อย อีกประมาณสองเดือนข้างหน้าที่กุ๊บไม่ไม่รีบเอาน้ำเข้าเพราะว่าปลาเก๋ามันยังไม่ยังไม่มีช่วงนี้นะครับมันจะมีช่วงต้นปีกุ๊บก็เลยไม่รีบอันนี้ก็ปล่อยปูปล่อยปลาเล่นไปก่อนปลาเก๋าสั่งมาสามหมื่นนะครับตกตัวหนึ่งประมาณ จำไม่ได้ว่าปีแล้วซื้อไปกี่บาทวะ อาตีเป็นตัวละสองบาทตีไปไปประมาณนั้นอะ แต่มันจะมีขึ้นมีลงปลาเก๋ามันจะมีราคาขึ้นมีราคาลงนะขึ้นอยู่ว่าปีนั้นเนี่ย คนหาได้เยอะไหมแล้วปลาเก๋ากุ๊กก็สั่งมาจากทางใต้นะครับ แต่วิธีการไปเอามาเนี่ย กุ๊บรู้แค่คร่าวๆแต่ว่ากุ๊บไม่ไม่ได้รู้จริง ก็ถ้าเกิดใครที่ทำเรื่องปลาเก๋าส่งนะครับใบมะขามตัวเล็กๆเป็นคนไปเอามานะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทักมาคุยกันได้กูก็อยากรู้เหมือนกันนะก็คือเท่าที่รู้เนี่ย ก็คือเขาเอาอวน ปั้นเป็นก้อนๆแบบ เบาๆนะแบบ ไม่ได้แน่นมากอะ เอาไปไว้ในทะเล เออต้องบอกก่อนว่าปลาเก๋า ยังไม่มีใครเพาะได้นะครับแต่ว่าที่ได้ข่าวมาก็คือว่า ประมง เพาะได้แล้วแต่กูไปคุยกับประมงประมงเขาบอกว่ายังไม่ยังเพาะไม่ได้ ปลาเก๋าเป็นปลา เพศผู้เพศเมียเพศเมียในตัวเดียวกัน นะฮะ ตอนนี้ก็คือยังยังไม่มีใครที่ แยกได้ว่าช่วงไหนคือเพศผู้ช่วงไหนคือเพศเมีย แต่เท่าที่กุ๊บสังเกตสันนิษฐานก็คือว่ามันจะเหมือนปูอ่ะ ปูตัวผู้ลอกคราบเป็นปูกระเทยลอกคราบเป็นปูตัวเมียอะไรอย่างนั้นอ่ะเออแต่ว่ากุ๊บก็ไม่ได้ทำวิจัยอะไรเรื่องนี้เป็นเป็นกิจลักษณะนะฮะ ก็มันขึ้นอยู่กับว่า ปีนั้นเขาได้ปลาเก๋าเยอะไหมถ้าเกิดเยอะก็ปลาเก๋าก็ถูกลงถ้าเกิดว่าหายากปลาเก๋าก็แพงขึ้นเออประมาณนั้น ก็ตกตัวหนึ่งประมาณสองสองบาทตีสองบาท นะ แล้วเวลาขายนะกุ๊บตี rate standard เลยนะ เคยถูกสุดเท่าที่กุ๊บเคยขายคือหนึ่งร้อยห้าสิบ แพงสุดเท่าที่กุ๊บเคยขายคือสามร้อย นะครับ ต่อกิโลนะไม่ได้ต่อตัว จะซื้อเป็นต่อตัวก็ต่อเมื่อปลาของคุณน้ำหนักเกิน หนึ่งจุดสอง กิโลไปแล้วนั่นคือเรียกปลาเกินอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเกินดิขอโทษทีปลาหก หกครึ่งเจ็ดขีดแปดขีด อันนี้เรียกปลาจานนะครับ ปลาจานก็คือ เป็นปลาไซส์อ่ะไซส์ที่กำลังกินอะไรประมาณนี้ก็ไม่เข้าใจความหมายการย่อคำเหมือนกัน แต่ปลาแปดครึ่งเก้า ปลาโล โลหนึ่ง อันนี้คือปลาเกินนะครับ แต่โลสองโลสาม คือปลายก นะฮะ โลสองโลสามโลสี่คือปลายก โลห้าก็คือปลายกเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่ายกใหญ่เนี่ยเท่าที่เคยขายก็จะมีประมาณเนี้ย นะฮะ ราคาก็ ไม่เท่ากันนะครับต่างกันประมาณสักอ่า สามสิบถึงห้าสิบบาทประมาณนั้นต่อกิโลนะฮะ เรามาว่าถึงเรื่องกุ้งมั่ง กุ้งกุลาดำกับกุ้งขาวนะครับ มันตกตัวประมาณ แปดตัง แปดสตังนะฮะ ศูนย์จุด แปดศูนย์เอ้ยศูนย์จุดศูนย์แปดบาท ประมาณนั้น แต่จำจำราคาจริงๆไม่ได้ประมาณแปดสตางค์หกสตางค์ประมาณนั้นน่ะ อาตีไปเลยสิบตังค์ คร่าวๆนะครับ ก็การตายก็ตีไปเลยครึ่งนึงหายไปเลยครึ่งนึงสมมุติปล่อยสองแสนก็เหลือแสนเดียว นะฮะ ทีนี้ กุ้งกุลาดำเนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานกว่ากุ้งขาวเพราะว่ากุ้งกุลาดำเขาไม่ค่อยขายไซส์เล็กกันนะฮะ แต่กุ้งขาวเนี่ย เขาขายกันตั้งแต่หน้า หน้าเก้า หน้าเก้าหน้าสิบ หน้าสิบคือร้อยตัวโลหน้าเก้าคือเก้าสิบตัวโลหน้าแปดคือแปดสิบตัวโลประมาณนั้นนะฮะมันขายได้ตลอด แต่ว่าหลักๆจริงๆเขาจะขายพวกหน้าเจ็ดหน้าหกนะหกสิบตัวโลห้าสิบตัวโลเจ็ดสิบตัวโลประมาณนี้ ราคาเรทกุ้งขาวจะถูกกว่ากุ้งดำนะครับ เพราะว่าที่กูไปขายมาล่าสุดเนี่ย สิบตัวโลเรทราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบบาท แต่มีพี่ที่มหาชัยทักมาบอกว่าที่นู่นเขารับซื้อ สิบตัวโล หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พันร้อย วันนี้ที่กุ๊บถ่ายคือวันที่ หลังเมื่อวาน คือที่ตลาดกุ้งมหาชัยติดโควิดห้าร้อยสี่สิบแปดคนนะกุ๊บจับเรียบร้อย กุ๊บก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องราคา เรื่องราคาก็เกี่ยวกับโควิดเกี่ยวเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะครับ อย่าเอาจุดนี้เป็นหลักนะ สิบตัวโลโลละเจ็ดร้อยสี่สิบ สิบห้าเอ่อสามสิบตัวโล มันอยู่ประมาณสี่ร้อยจำไม่ได้ว่ะ เพราะที่กูไปไปขายอ่ะในคลิปก่อนหน้านี้ที่กูไปขายเนี่ยมันมีตั้งหลายไซส์นะ มันมีไซส์อ่ะ สิบตัวโลสิบห้ายี่สิบ สามสิบสี่สิบ อ่ามีแค่นี้ แล้วก็ มีกุ้งกุ้งไม่สวยก็คือกุ้งกุ้งนิ่ม หรือว่ากุ้งหัวหลุดอ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้ออีกราคาหนึ่งนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องเรทราคาทุกที่ไม่เท่ากัน อย่ายึดติดกับราคาที่ใดที่หนึ่งนะครับ กุ้งไปแล้วสองอย่างนะ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ เอาปลาใบหนุนก็ได้ ปลาใบหนุน เขารับซื้ออยู่ประมาณโลละสามสิบบาท นะฮะ แต่ปลาใบหนุนเราไม่ได้ซื้อนะครับ <coughs> เราก็ตักตักหว่านแหได้มาเราก็โยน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  เออ ไม่ได้ลงทุนเลยเลย เพราะว่าบางทีกูไปหว่านแหปลากระบอก เราก็ได้ปลาใบหนุนมา บางทีกูไปตกหมึกไปล่อไฟเขียวพอเปิดไฟแดงพับปลาใบหนุนมันก็มาตอดไฟมาตอมไฟ เราก็ใช้สวิงตัก ปลาใบหนุนมันตอมไฟสีแดง นะฮะกูไปตักที่แหลมศอกที่สะพานแหลมศอกมานะครับ สวิงนึงอ่ะ เป็นพันตัวแล้วมั้ง มันไม่ได้ตัวใหญ่นะ ตัวประมาณนี้แค่สองนิ้วเนี่ย เออไม่ได้ตัวใหญ่ แล้วเราก็มาเลี้ยงเท่ากับฝ่ามือเนี่ย ส่วนปลาโก้ปลาโก้ก็ซื้อซื้อโลสี่สิบบาทนะฮะ สี่สิบบาทคือตัวประมาณฝ่ามือ ฝ่ามือแค่นี้ นะครับ โลละสี่สิบ แล้วก็เติบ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 ปลาปิ่นแก้วปลาปิ่นแก้วนี่ไม่เคยขาย นะครับเพิ่งมาเลี้ยงปีนี้เป็นปีแรกเพราะว่ามันเข้ามาในคลอง แล้วเห็นมันก็เลยตักเลี้ยงตักปล่อยเลย ไม่งั้นเดี๋ยวใครมาเบื่อปลาก็ตายอีกเหมือนเดิมใครที่ติดตามกรุ๊ปในชาวเลที่ล่าปูนะครับจะเห็นว่าที่กรุ๊ปถ่ายคลิป แล้วไปเจอปลาปิ่นแก้วถูกเบื่อ เห็นไหมเต็ม ปลาดุก <coughs> ปลาดุกเราก็ไม่ได้ลงทุนถูกปะ ใครมีลอบปลาวางตามในคลองเนี่ยยังไงมันก็เข้าปลาดุกอะ หรือว่าใครมีลอบกุ้งนะครับไปวางไว้มันก็เข้าเออแหยงกุ้งอีกอย่างปลาขยงกงอะ ตัวเล็กๆคล้ายๆปลากดแต่ตัวเล็กๆเออนั่นก็ปล่อยได้ ปลาดุกราคาอยู่ที่ หกสิบบาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะเพราะว่า ตัวเล็กเขาจะซื้อแค่หกสิบนะครับ และปลาเป็นที่ยังไม่ได้ทำเขาจะซื้อแปดสิบ แต่ที่กูไปขายกูไปขายให้แม่ค้านะครับฝากแม่ค้าขายเขาก็ทำ แล้วก็ขายให้โลละร้อยยี่สิบกูก็ให้ค่าทำค่าขายเขาไปนิดหน่อยนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมอเทศ อย่างที่บอกว่าปลาหมอเทศคือลงทุนครั้งเดียวไปขอใครมาก็ได้ใครไม่มีมาเอาที่บ่อกูก็ได้อะให้เลย เอาไปสิบคู่เอาไปลงบ่อสมมุติว่ามี บ่อเนี้ยลงละสิบคู่อีกสองเดือนรู้เลย และเอาไอ้บ่อเนี้ยเป็นเป็นเป็นหัวหัวเชื้อนะครับ คุณมีสิบบ่อคุณเอาไอ้บ่อได้แยกไปแยกไปแยกไป เดี๋ยวก็ได้เป็นตันนะฮะ จับล่าสุด กูได้สี่ร้อยโล ไม่ได้ลงทุนหาเลยเลยและสี่ร้อยโลเขารับซื้อโลละหกสิบบาท นี่คือราคาส่ง แต่ถ้าเกิดคุณขยันไปขายไปอีกนะ แปดสิบร้อยได้หมดนะฮะ เนื้อดีกว่าปลานิลอีกกุ๊กก้าการันตี แต่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ปลาหมอเทศกับปลานิล มันคือปลาสปีชีส์เดียวกันนะครับ ปลาทับทิมมันคือปลาหมอเทศกับปลานิลผสมพันธุ์กัน มันคือเป็นปลาทับทิม ไปหาใน Google ได้นะครับ แต่จะบอกว่าทำไมมึงไม่เรียกปลานิลทะเล เรียกไม่ได้ ปลานิลทะเลจะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่ง เออ ที่คล้ายๆกับปลาเอ่อ ปลาขุด นะฮะเกล็ดจะเป็นสีเงินๆนะครับ ครีบหลังจะแหลมมากอันนั้นคือปลานิลทะเล แต่ถ้าเกิดจะเรียกปลานิลน้ำเค็มก็แล้วแต่คุณเนี่ย แต่มันคือปลาหมอเทศนะครับหางจะแดงหางจะดำไม่เหมือนปลานิล ปลานิลมันจะตัวจะมีลายถูกป่ะปลาหมอเทศตัวจะเป็นสีดำ เออก็นั่นแหละ การลงทุนก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยลงทุนหลักๆแค่ ปลาเก๋ากุ้งปูอ่ะส่วนปู ปูนี่มันทำได้หลายอย่างนะฮะ เราสามารถเอาเข้ามาได้หลายวิธีอาทิเช่นของกรุ๊ป กรุ๊ปทำบ่อนี่เป็นบ่อต้นแบบเป็นบ่อตัวอย่างจริงๆกรุ๊ปไปเช่าบ่อมีเครือข่ายทั้งหมดห้าสิบบ่อแล้ว หนึ่งร้อยสิบหกไร่ แต่ว่ากูจะเอาบ่อนี้ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูอย่างเดียวเพราะว่าบ่ออื่นกูไม่อยากวุ่นวายนะครับเพราะว่า บางที่มันเสี่ยงอันตรายโดนขโมยนะฮะ ก็เลยไม่บอก และอีกอย่างคือบอกไป กูก็ไม่ได้รวยขึ้นหรือว่ากูก็ไม่ได้มีบ่อมากขึ้นหรือว่ากูก็ไม่ได้มีปูมากขึ้นถูกปะ ก็เลยเอาแค่บ่อนี้บ่อเดียวเป็นบ่อตัวอย่างเหมือนบ้านจัดสรรน่ะ มันจะมีห้องตัวอย่างถูกปะเออเขาไม่ให้ไปดูห้องอื่นเพราะว่ากลัวทำเสียหายกลัวเลอะเทอะอ่ะเหมือนกัน นะครับ <coughs> ปูดำ กุ๊บหาเองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าบ่ออื่นเนี่ยก็คือจะมีหุ้นส่วนนะครับ เป็นบางบ่อก็คือมีหุ้นส่วน รับ หาเออ แล้วเขาคือเขาก็เป็นเจ้าของบ่อของเขาด้วยนะฮะ <coughs> แล้วเขาก็หามาด้วยแล้วกูก็ คือกรุ๊ปดำเนินเหมือนแฟรนไชส์อ่ะเออคนละครึ่งอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกบ่อนะเออช่างมันเถอะเรื่องนั้นอ่ะ เรื่องนี้จะทำเป็นบ่อตัวอย่าง กุ๊บจะหาเองทั้งหมดนะครับ บ่อนี้จะปล่อยประมาณ สี่พัน ตัว ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบหก ตัวมั้ง ประมาณนั้น แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับ เอาปลา เอาปู สามนิ้วขึ้นนะครับ ไม่เอาต่ำกว่าสามนิ้ว เสียเวลาเลี้ยง แล้วก็ไม่เกิน สี่นิ้ว สามนิ้วไม่เกินสี่นิ้วเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ย ไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะ <coughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวัดทางกระดองอะ จากกีไปถึงกีของมันอะ <coughs> โอ้ยลมแรงไอ้เหี้ย จากกีไปถึงกีของมันอะ ระยะห่างนิ้วนึงเนี่ย แม่งตัวใหญ่นะ ไม่ได้ไม่ไม่ใหญ่อะ <coughs> ตัวแบบผิดกันเลยอะ แต่ว่าตัวที่ใหญ่กว่าสี่นิ้วนะครับ ก็คือต้องเป็นปูโพกเท่านั้นนะครับ ปูแน่นจับขายหมดนะฮะ เป็นปูโพก ปูโพกคือปูไม่แน่น เขาเรียกว่าอะไรอีกอย่างวะ จำไม่ได้อะ ก็คือปูไม่แน่นนั่นแหละ ก็คือปล่อยลงบ่อหมดเลย ไม่ว่าจะไซส์ขนาดไหน แต่เกิดว่าไซส์ใหญ่มาก อย่างเช่นปูห้าขีดหกขีดจะจับใส่กล่องนะครับ แต่ปูหกขีดเจ็ดขีดจะจับขึ้นคอนโด กุ๊บจับเป็นระบบหมดแล้ว และไม่ต้องถามว่าทำไมกุ๊บถึงไม่อัปเดตคอนโด ทำไมถึงไม่อัปเดตบ่อปูนะครับ หมั่นไส้คนนะครับ แค่นั้น ง่ายๆเลย ใครอยากรู้ทัก inbox เข้ามานะครับ <coughs> คือกูยังทำอยู่ไม่ได้เลิกทำนะ ยังทำอยู่ มันได้เงินอ่ะ ใครจะเลิกทำถูกป่ะ มันได้กำไรอ่ะ ก็เลยทำอยู่ แต่ว่าไม่ได้อัปเดต เพราะว่ามันมีคนอิจฉาอยู่นะฮะ มาโจมตีเรา ไอ้เราก็เลยโจมตีกลับ โดยการแจ้งประมง แจ้งตำรวจ จบเลย แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งหรอก มีคนอื่นเขาแจ้งนะครับ จริงก็ไม่ได้แจ้ง ก็มีคนอื่นเขาแจ้งไปว่าเขาไปเอาปูนอกกระดองในทะเล เขารับซื้อปูนอกกระดองในทะเลมาใส่ในบ่อ แล้วมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว เขาห้ามจับ ไม่ว่าจะเดือนไหนต่อเดือนไหนก็แล้วแต่ ห้ามจับ แต่ <coughs> เขาก็ไม่รู้ว่าโดนล่อซื้อหรือว่าอะไรยังไง ก็ช่างเขา เราไม่ทำอะไร เราให้อยู่เฉยๆก็มีคนทำเขาว่าเอางี้ดีกว่า เออ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ บ่อตัวอย่างนะครับ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ จะทำทุกอย่าง คือดูคลิปกรุ๊ปอะ เราเลี้ยงเป็นเลยอะเออ นอกจากว่าโรคบางโรคที่กรุ๊ปไม่ได้ไม่ได้เจอนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ แต่โรคตัวแดง ไม่ต้องคอมเมนต์ ในโลกนี้ ไม่มีใครรักษาโรคตัวแดงหาย ใครบอกว่ารักษาหายแม่งโม้นะครับ ขนาดประมงก็ยังรักษาไม่หายนะครับ ไปหาที่ไหนก็ได้ว่าประมงก็รักษาไม่หาย เขามีแต่ป้องกันนะฮะ ตอนนี้ไม่มีการรักษา เหมือนโควิดอะ แม่งรักษาไม่หายสักที เออ ประมาณนั้น ก็ หนึ่งบ่อ ปล่อยอะไรได้บ้าง เลี้ยงอะไรได้บ้าง ก็จะประมาณนี้ แต่ทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ชนิดที่กุ๊บแนะนำไป ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆหาแบบว่า เฮ้ย กูจะไปหาที่ไหนมาเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่ คุณเลือก สัตว์หลักๆ อย่างเช่น ปู กุ้ง ปลา ที่จะปล่อย ส่วนปลาอื่นก็ไปหาแบบมีก็ปล่อย ไม่มีก็ไม่ต้องปล่อยนะครับ ประมาณนั้น เออ ก็ เลือกเอาเองนะครับ ก่อนปล่อย กุ๊บเตือนว่าควรเช็คน้ำ ควรเช็คพื้นให้ดีๆ นะฮะ แค่นี้ เนาะ ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหน คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าทักมาทาง inbox ก็ได้ ลิงก์ใต้ description มีทั้งช่องทาง อ่า Facebook ส่วนตัว เพจ แล้วก็กลุ่ม iKRUFF Animal House เอ้ย iKRUFF KT นะครับ กลุ่ม iKRUFF KT ก็คือเข้ามาพูดคุยกันนะ เป็นกลุ่มขี้อวด เอางี้ดีกว่า อยากให้มาอวดกันว่าเพื่อนๆไปได้ปลาได้ปูตัวใหญ่ขนาดไหนมาไปทำอะไรมากันบ้าง มาพูดคุยกันเนาะ ก็กลุ่มพี่น้องอ่ะ ขอให้เข้ามาแล้วมีมารยาท เคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แค่นั้นพอนะฮะ โอเค เรานี้ก็ไปแล้วนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบมีสาระคันปากชิบหาย เออ ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะครับ แล้วอยากให้กุ๊บทำอะไรอีกเกี่ยวกับทะเล เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นน้ำเค็ม คอมเมนต์ไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ